พี่เดี่ยว พี่เดี่ยว ตัวโตๆ ทำไมตาเล็กจัง เฮ้ย หัวจะปวดกับพวกอยากรู้อยากเห็น ก็เขาให้ตามาเท่านี้ จะตอบยังไงว่าทำไมตาเล็ก ไปถามคนสร้างตาโน่น สร้างมาไม่สมขนาดตัวให้คนถามนี่ อ้าว พี่เดี่ยว ทำไมพูดช้างๆ อย่างนี้ แล้วตาเล็กๆ จะมองเห็นดีไหม เห็นตาเล็กๆ อย่างเนี้ย ไปไหนมาไหนกลางคืนไม่ต้องมีไฟฉายนะจะบอกให้ มองชัดเจนระยะ 10-15 เมตร ไกลกว่านั้นช้างจะสงสัยแล้วก็จะเดินไปดูเอง ดูตำแหน่งตาสิ อยู่ข้างหัว เห็นได้เกือบรอบตัวเลยนะ มนุษย์ลองย้ายตามาไว้ข้างรูหูดูสิ ช่วยเพิ่มองศาการมองเห็นได้เลยนะ ไปลองทำดู จะบ้าเหรอพี่เดี่ยว ใครเขาย้ายตาได้กัน พูดช้างๆ ไปเรื่อย พี่เดี่ยวอกหักมาหรือเปล่า เหมือนร้องไห้เลย น้ำตาไหลตลอด นั่นไง หาเรื่องสงสัยอีกจนได้ พี่เดี่ยวนี่นะจะอกหักร้องไห้ฟูมฟาย ไม่มีหรอก เขาเรียกว่าเอาน้ำตามาล้างตา ไม่ได้มีน้ำยาล้างตาเหมือนมนุษย์นี่ ก็ต้องใช้น้ำตานี่แหละล้างตา ก็จะมีขนตาหนาๆ คอยดักฝุ่นผงใหญ่ๆ ใช้น้ำตาล้างตาบ่อยๆ ก็เหมือนช้างร้องไห้ไง เข้าใจหรือยัง ถ้ามนุษย์มีน้ำตาไหลขนาดนี้ก็คงต้องใช้คนทั้งเมืองมาปลอบใช่ไหม